สวัสดีจ้าแอลจ้าสาวเมืองเกินร้อยจ้าเพื่อนๆจ้า อ่าเดี๋ยววันนี้เฮาไปให้อาหารไก่กันเนาะจ้าเนาะอาหารไก่แล้วก็ขนฟืนขึ้นมาไว้เทิงบ้านนะคะเพื่อที่จะเอามาก่อไฟในเตาผิงไฟอยู่ในบ้านแอลเนาะจ้าเนาะอากาศช่วงนี้ก็ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวมื้อนี้ฝนตกฝนรินจ้านะคะแต่ว่าแอลต้องเฮ็ดงานแทนขุนนะคะเพราะว่าเอ่อขุนกับแอลไปฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่มานะคะขุนก็มีหวัดจักหน่อยแอลก็อาการดีขึ้นแล้วเสียงก็ดีขึ้นแล้วเนาะจ้าเนาะแต่ว่าคุณก็ยังมีอาการไอแล้วก็เสียงแหบเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เฮาไปให้อาหารไก่กันไปเก็บ จ้าอากาศทางบ้านเราช่วงนี้มื้อนี้ฝนรินนะคะฝนรินปล่อยๆจากเฮ็ดให้เป็นหวัดง่ายเนาะจ้าเนาะ อ่ากองดินอยู่ข้างหน้าที่เพื่อนๆเห็นเนาะจ้ามันก็จะเป็นกองดินที่ตัวตุ่นนะคะตัวตุ่นดันขึ้นมาจ้าเพื่อนๆจ้าช่วงนี้ ตัวตุ่นทำงานจ้านะคะ นี่เลย นี่โอ้ย แต่อาจจะต้องเฮ็ดให้มันเรียบนะคะ ตุน เดี๋ยวเราไปให้อาหารไก่กันเนาะจ้าเนาะอาหารไก่อาหารกระต่าย เดี๋ยวแอลจะเก็บผักที่มันเหลืออยู่ในสวนนี่แหละจ้าไปให้กระต่ายแอลเนาะจ้าเนาะ จ้าผักที่มันเหลือก็นี่เลย ก็เอ่อ Rosenkohl เนาะจ้าเนาะหรือว่าอ่าผักกาด อ่ากะหล่ำดาวเดี๋ยวแอลจะเก็บไปมันไปให้กระต่ายแอลแอลจะบ่เก็บไปหมดนะ แอลจะค่อยๆเก็บไปจ้า ให้มันมือละใบสองใบเนาะจ้าเนาะ <laughs> นี่จ้า อันนี้ก็คือกะหล่ำดาวนะเก็บกินได้จ้ะ คลิปที่แล้วแอลพามาเก็บกะหล่ำดาวเนาะเห็นบ่หน่วยมันก็ยังเหลืออยู่จ้ะ เราจะเก็บไปทีละนิดละน้อยนะคะ ส่วนนี้ก็คือฟืนเนาะจ้าเนาะฟืนต้นฟืนเนาะที่แอลจะเอาไป ใส่ ก่อไฟใส่เตาผิงไฟของแอลเดี๋ยวแอลจะมาเก็บที่หลังเดี๋ยวแอลให้อาหารไก่ของแอลก่อนเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็คือบ้านสวนค่ะ ส่วนเนี่ยคือห้องครัวน้อยๆเนาะเพื่อที่จะอ่าบ้านสวนของคุณแหละ ที่เตรียมอาหารสัตว์อาหารไก่อาหารกระต่ายเนาะจ้าเนาะนะคะ ก็มีเป็นจุดๆไป เดี๋ยวแอลจะต้องเดี๋ยวเดี๋ยวแอลจะต้องไป ก่อไฟข้างในก่อนเนาะ ส่วนตัวนี้ก็คืออืมส่วนนี้ก็คืออืม ฟักทองนะคะ Kürbis เนาะที่ปลูกอยู่ในสวนของแอลนะคะแอลก็จะมาปาดให้ ปาดให้ไก่กินจ้ะเป็นอาหารไก่เนาะจ้ะเนาะ นี่เด้ นี่ เก็บไว้ได้โดนจ้าเก็บไว้ได้โดนเนาะถ้าอากาศบ่ร้อนถ้าอากาศบ่เย็นเกินไปนะคะแอลจะเก็บในในห้องในห้องในห้องนี้นะคะก็แล้วเล่าอ่าสิบห้าสิบหกองศา นี่เดี๋ยวแอลจะไปให้ไก่เอากินจ้ะนะคะ โมงบ่ายสามโมงทางมันแอลค่ำมืดแล้ว Oh, Entschuldigung, muss ich heute war ich einkaufen. Ne? อันนั้นก็คือโอ้ลูก komm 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 Mausi komm นี่เห็นปะคะ อันนี้คือฟักทองเนาะที่เอาให้ไก่เอากินเอาจะเอามาเปลี่ยนใหม่จ้ะให้มันกินเนาะเห็นปะคะ Ja, Mausi, Entschuldigung. Na komm. Hier, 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 hier. Ich hab ja auch gar kein Wasser mehr. โอ้ยน้ำก็หมดแล้ว Hier, hier. ต้องเปลี่ยนน้ำให้มันพร้อม Alles klar? Ja? Ich mach den schöne Futterchen für dich, ne? Ja, klar. Hm? มื้อนี้แอลให้อาหารไก่อาหารกระต่ายของแอลสาดจักหน่อยเพราะว่าแอลไปซื้อของกับคุณเนาะจ้าเนาะ นะคะน้ำให้มันกินแหละ ทำความสะอาด เนาะ ให้น้ำไก่กันจ้าบัดนี้ ความสุขของไก่จ้า มีสามตัวก็ได้กินไข่สามฟองจ้าออกมือละฟอง นะคะ แอลเลี้ยงไอ้สามตัวไปถ้ากินไข่ไก่เลี้ยงกระต่ายนะคะเลี้ยงกระต่ายไว้ถ้าเป็นหมู่จ้า Na Mausi? Ja? Alles klar mit dir? Ja? Ja, du bist aber ganz niedlich. Hm? Ja, ja, ja. บ่ายสามโมงนั่งมันแอลมืดแล้วนะ แอลให้อาหารไก่ของแอลมื้อนี้สะอาดมากเลยเพราะว่าแอลไปซื้อกับข้าวมา อันนี้ก็คือแผ่นความร้อนนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือแผ่นความร้อนเนาะ ป้องกัน น้ำบ่ให้มันเป็นเกล็ดน้ำแข็งช่วงหน้าหนาวจ้ะช่วงนี้แอลจะใส่เนาะจ้ะเนาะ นะคะ อาหารไก่ของแอลก็ให้แบบง่ายๆแหละจ้า มื้อนี้ก็เลย นี่ก็คือมันฝรั่งต้มนะคะเพื่อนๆ Gekochte Kartoffeln นะคะ แอลจะให้ไก่ของแอลกิน นะคะ แอปเปิล Äpfel นะคะเดี๋ยวแอลจะเอาไปให้อาหารไก่เป็นอาหารไก่จ้ะ แอลจะฟันเป็นแอลจะหั่นเป็นฟันฟันเป็นชิ้นๆสิเด้ แล้วมันจะเป็นจิกเอา แอลจะว่าให้เป็นชิ้นน้อย อืม พอดีสลัดแก้วของแอลสลัดแก้ว Kopfsalat นะคะอันนี้ก็คืออาหารไก่อีกชนิดหนึ่ง แล้วก็ซอยลงไปเลยจ้ะ อาหารไก่ เห็นไหมคะ ส่วนนี้ก็คืออ่ากะหล่ำดาว Rosenkohl นะคะแอลก็จะให้ไก่แอลกิน โอ้ยไก่แอลกินดีเด้ เออกินดี มีแต่วิตามิน มันกินดีจังสิมันก็ออกไข่ให้เฮากินเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวแอลจะบอก ส่วนตัวนี้ก็คือส่วนนี้ก็คือเปลือกไข่ค่ะเพื่อนเปลือกไข่นี่ก็จะเฮ็ดเป็นปุ๋ยได้นะคะเฮ็ดเป็นปุ๋ยได้แล้วก็จะเฮ็ดเป็นอ่าเอามาให้อาหารไก่ขึ้นได้จ้านะคะ มันจะเป็นมีแคลเซียมในหันมันจะมีวิตามินในหันเนาะจ้าเนาะเพื่อเพิ่มเปลือกไข่ให้มันแข็งแรงนะคะแล้วก็เพิ่มวิตามินให้ไก่นำจ้านี่เลยจ้าแอลก็จะให้ไก่ลงไปนะคะนี่มันฝรั่งที่เอาไปซื้อมาไว้แล้วก็ต้มให้มันเนาะจ้าเนาะแอลก็ขยำขยำนะคะ นี่เลยลงไปค่ะ นี่ก็คืออาหารไก่ของแอลแต่ละมื้อที่แอลให้มันกินเนาะจ้าเนาะนะคะโอเคนี่เลยเดี๋ยวเราไปให้มันกินเนาะจ้าเนาะจิบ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  Wo ist noch einer? Ja? Komm, Mutti, komm. Komm, Mutti, komm. Ja, Mausi, komm. Ja. Ja, sei lieb, ne? Ja. กองฟืนกองไม้เครื่องตัดไม้เนาะจ้ะเนาะนะคะ อันนี้ก็คือนี่แหละยามขุน ลงมาข้างล่างขุนก็มาอยู่จังซี่ล่ะจ้ะกระต่ายน้อยสามโตวนะคะ อยู่ในบ้านสวนของมันก็จะมีเตาอบเตาผิงไฟยามหนาวนะคะก่อไฟได้เนาะเนาะนะคะ เดี๋ยวเอาจะเปิดไฟไว้จักหน่อยให้มันกินอาหารก่อน แล้วจังให้มันเข้าไปห้างเนาะจ้าเนาะเพราะว่ามันค่ำไวมื้อนี้แอลกลับบ้านช้าแอลกับขุนไปซื้อกับข้าวมามื้อนี้นางงามท่าท่อเป็นได้หิวข้าวบ่ลูกท่าแล้วซ้อมเบิ่งแหละ โอ้ย ขอโทษขออภัยอีหล่าเอ้ยมื้อนี้แม่ไปซื้อกับข้าวมา นี่ก็คืออาหารกระต่ายอีกอันหนึงจ้ะนะคะ อันนี้นะคะก็คือหัวน้ำตาลนะคะ ตัวนี้ก็คือหัวน้ำตาลที่กระเจ้าอัดเป็นเม็ดๆมาแล้ว เพื่อที่จะเอามาทำเป็นอาหารสัตว์เนาะจ้าเนาะเอ่อกระเจ้าเอิ้นว่า Rübenschnitzel นะคะอ่าบางบางคนก็จะเอาไปไปแช่กับน้ำแล้วมันก็จะอ่าพองตัวออกมาเพื่อที่จะเป็นอาหารสัตว์เนาะจ้าเนาะนี่มันจะเป็นจังซี่เลยจ้าก็เจ้าอัดแห้งเขาเจ้าอัดแห้งแล้วก็เจ้าอัดเป็นเม็ดจังซี่นะคะ เป็นอาหารสัตว์นะคะ เป็นอาหารให้สัตว์ให้ม้าให้แพะให้แกะให้กระต่ายกินได้จ้ะเนาะนี่ก็คือหัวน้ำตาลที่เจ้าเอามาอัดเพื่อที่จะเป็นอาหารสัตว์ค่ะ ชนิดรูเบนนะคะนี่เลย นี่เลย <laughs> อาจจะ อืม นี่ก็คือลูกแพรนะคะ ลูกแพรที่เอาไปเก็บมาเมื่อเดือนที่แล้วเนาะ สภาพของมันก็ยังดีจ้ะ คนกินก็ได้นะ คนกินก็ได้ ดีๆอยู่เลยจ้ะ ไก่กินก็แซ่บกระต่ายกินก็แซ่บจ้ะ คนกินก็ได้ อืม อืม ช่วงนี้จะหวาน แต่ว่าเอาไปถ่ายไก่ ให้กระต่ายเอากินน้ำ ไป เห็นบ่ ผักที่เอาไปเก็บมาจากสวนตะกี้นี่ ไป ไปผักกาดดาว แล้วก็จะให้ไก่ให้กระต่ายเอากินน้ำเห็นบ่คะ พุ่นน่ะแซ่บปะล่ะ แซ่บบ่ แซ่บเต้นเนาะ <laughs> ตัวนี้จะโตเฒ่ากว่าหมู่จ้ะนี่เฒ่ากว่าหมู่อะ โอมาพิตี้เคโมซิ ไปไปนอนซะบัดนี้จะปิดไฟแล้วได้บาดนี่ Gute Nacht หลับฝันดีนะจ๊ะแล้วเจอกันพรุ่งนี้ เออ ปิดไฟ จ้า นี่ละจ้าแต่ละมื้อแต่ละวันของแอลเนาะจ้าเนาะคันบ่ไปเฮ็ดงานนอกบ้านนะคะแอลก็จะเฮ็ดงานอยู่ในบ้าน ช่วงนี้แอลก็จะเป็นคนให้อาหารกระต่ายให้อาหารไก่เพราะว่าขุนอ่ากับแอลเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปฉีดวัคซีนอ่าไข้หวัดมาแล้วก็ไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคโคมาเนาะจ้าเนาะก็มีผลข้างเคียงก็คือหนึ่งเป็นหวัดสองไอนะคะก็แอลก็ไข้ในแล้วส่วนขุนก็อาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าแอลบ่อยากให้ขุนออกมาอยู่ข้างนอกมาสูดอากาศที่มันชื้นๆนะคะ แอลก็เลยซอยขุนให้อาหารไก่อาหารกระต่าย แนวใดซอยกันใดก็ซอยจ้ะคู่ชีวิตก็คือคู่คิดคู่สร้างคู่ทำนะคะ เป็นแขนเป็นขาให้กันและกัน เป็นที่ปรึกษาให้กันยามทุกข์ยามยากจ้าเพื่อนๆนะคะรักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ แอลก็เริ่มเสียงบ่มีอีกแล้ว <laughs> โอเค อากาศมันชื้นโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ขึ้นบ้านกันจ้าบัดนี้ไปบ๊ายบาย